นี่คือสิ่งที่ ปีลาต ได้ทำลงไป ต่อพระพักตร์พระเจ้า พี่น้อง <laughs> พี่น้องฮะหลังจากปีลาตพูดแบบนั้นแล้วนะ และบรรดาหมู่ชนว่าไงบรรดาธรรมจารย์และฟาริสีว่าไง ฟังนะ ให้ความผิดด้วยเรื่องความตาย ของเขาตกอยู่แก่เราทั้งบุตรและเราด้วย อันนี้ฉบับ1971ถ้าอ่านอมตะนะฮะฟังนะ <laughs> ผม โอ้โหมันอย่างนี้เลยนะพี่น้อง ความตายของพระเยซูคริสต์เนี่ยความผิดทั้งหมดเนี่ยให้ตกกับ พวกเขา และบุตร ของพวกเขาด้วย นะ แล้วปีลาตก็ปล่อยบาราบัสให้เขา และเมื่อให้โบยตีพระเยซูแล้วก็มอบไปตรึงที่กางเขน ทุกท่านนะ นี่คือสิ่งที่ ธรรมจารย์ และฟาริสี นะโยนความผิดว่าองค์พระเยซูคริสต์ เป็นคนที่ลบหลู่พระเจ้า ก็คือลบหลู่ศาสนานะลบหลู่ศาสนาเข้าใจไหมฮะ แต่ทุกคนไม่รู้นะพระเยซูทรงเสด็จมาช่วย ให้กฎบัญญัติที่มันตึงเนี่ยนะ ถ้าท่านย้อนไปอ่านมัทธิวเนี่ยโอ้โหมันสนุกมากนะพระองค์สอนทั้งการเทศนาบนภูเขาสอนให้ละสอนให้รักษาคนป่วยด้วยความเชื่อพระองค์ทรงมาทำการอัศจรรย์ทุกอย่างครับ ทุกอย่างเลย บอกว่าถ้าพระเยซูในยุคของพระเยซูอยู่ <laughs> หมูคงไม่แพง <laughs> เพราะว่าคนยิวไม่ค่อยกินหมู <laughs> คือสัตว์ต้องห้ามจริงๆแล้วนะถ้าอ่านในเลวีนิติเนี่ยก็คือสัตว์ที่ เขาเรียกอะไรนะสัตว์ไม่มีสัตว์ที่ เขาเรียกอะไรนะสัตว์ที่ไม่ได้ มี สัตว์มีกีบ นะสัตว์ที่เท้ามีกีบแล้วก็ สกปรกอ่ะเขาจะไม่กินมันเป็นมลทินนะหมูเลี้ยงไว้ ก็ยังแปลกใจเหมือนกันนะ ก็บางความเชื่อนะก็ไม่กินหมูนะแต่หมูเนี่ยอร่อย จริงๆแล้วพระเจ้าบอกว่าอะไรที่ เป็นประโยชน์ กินได้ ก็ให้มันตายแล้วอย่ากินเลือดมัน <laughs> อย่ากินชีวิตมันเลือดนั่นคือชีวิตนะ เอาละครับพอหลังจากนั้นเนาะพี่น้องฮะ หลังจากที่ทุกคนเอาองค์พระเยซูไปตรึงกางเขนแล้วนะครับหลังจากคืนวันศุกร์นะ วันเสาร์ วันศุกร์เนี่ย นะวันศุกร์ เป็นวันที่พระองค์เนี่ย โดนตรึงกางเขนประมาณสักบ่ายประมาณบ่ายสามนะครับ นะบ่ายสามโมง นะทุกคนก็ไปตรงนั้นเขาเรียกว่าโกลโกธานะฮะโกลโกธาก็คือพระองค์ก็ โดนทั้งตีทั้งเยาะเย้ยอะไรสารพัดโดนเฆี่ยนตีทุกอย่างพี่น้องฮะ เป็นผู้ชายคนเดียวในโลกที่โดนตีโดนถ่มน้ำลายโดนเหยียดหยามโดนทุกอย่างครับ แต่พระองค์นั้นทรงยิ้ม และอธิษฐานต่อพระบิดาว่าพระบิดาเจ้า อย่าได้โกรธเขาพวกนั้นเขาไม่รู้เขาทำอะไรลงไปเนี่ยเขาไม่รู้ อภัยเขาด้วย ท่านดูสิฮะ ขนาดโดนตีนะโดนตีโดนถ่มน้ำลายโดนบาปก็คือพระองค์ทรงไม่มีบาป แต่พระองค์ทรงรับความบาปของมนุษย์ทั้งหมดบนโลกใบนี้พี่น้อง ถ้าผมอ่านมาตรงนี้แล้วผมพุ่งตรงนะผมจะร้องไห้นะ ผมจะร้องไห้ ตื้นตันครับมันตื้นตันคือชีวิตผมมาเจอ พระเยซูตอนนี้ผมก็ยังไม่สาย แต่ถ้าผมเกิดตอนยุคของพระองค์เนี่ยผมว่าผมอาจจะสายก็ได้เพราะผมอาจจะไปเชื่อกับไอ้พวกฟาริสีพวกธรรมจารย์ เพราะผมก็เป็นคนหนึ่งสุดโต่งเหมือนกันในเรื่องก่อนที่ผมจะมาเชื่อคริสเตียนเนี่ย ผมก็เชื่อทางเดิมของผมเนี่ยสุดโต่งเหมือนกันสุดชีวิตเลย ก็คือผมคิดว่าทางนั้นน่ะคือทางรอดไง คือมันไม่สว่างสักทีไง ท่านลองไปดูดิครับมันมีแต่เรื่องผลประโยชน์ไง มันมีแต่ผลประโยชน์ล้วนๆเนี่ย ไม่ว่าผมอย่าเถียงผมนะ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรแล้วแต่นะคุณ ห่มสี ไม่ว่าจะเหลืองอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ถ้าบอกว่ามีผลประโยชน์เนี่ยผมมาแบกันเลย นะผลประโยชน์ล้วนๆนะ มีไม่กี่องค์หรอกครับที่ถือปีกวิเวกอยู่ในถ้ำอยู่ในถ้ำอยู่ไหนเนี่ยผมก็ไม่รู้หรอกแต่เมื่อไหร่ที่อยู่ตาม พวกเนี้ยตามสถานที่ที่เรียกว่าที่ท่านเห็นเนี่ยนะฮะผมไม่เอ่ยนามแล้วกันผลประโยชน์ล้วนๆนะ ผลประโยชน์ทั้งนั้นนะ นี่เลยเกิดขึ้นมันเกิดมา 2,000 ปีก่อนแล้ว มันเกิดมาแล้วครับมันเกิดมานานแล้วพระเจ้าทรงรู้ เพราะว่ามนุษย์นั้นตกในความบาปอยู่ในโลกแห่งความโลภโกรธหลง เห็นแก่ตัว มักใหญ่ไฟสูงหลงในอำนาจ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นในความเป็นมนุษย์นะ พี่น้องฮะ การอัศจรรย์ก็เกิดขึ้นทุกเรื่องเลยนะครับ พระเยซู ทรงตรึงกางเขนทรมานมากนะผมไม่อยากผมแค่แบ่งปันนิดดีกว่านะครับ เพราะผมอ่านต่อไม่ได้ผมร้องไห้จริงๆเนี่ยผมไม่อยากให้ <laughs> ผมอยากทุกคนมีสันติสุขดีกว่าแล้วท่านลองไปอ่านดูนะผมอ่านไม่ได้นะผมอ่านทีไรผมร้องไห้ทุกที ผมอ่านบท27 28เนี่ยผมร้องไห้ครับผมร้องไห้ผมทุ่งตรงเนี่ย ไม่มีใครคนใดนะผมบอกได้เลยว่าจะยอมตายชีวิตเพื่อเรานะไม่มีครับพี่น้องไม่มีในโลกนี้ผมเชื่อ แต่วันนี้ท่านกลับใจได้นะท่านกลับใจ ไม่ว่าท่านจะทำอะไรอยู่ที่ไหนท่านกลับใจเถอะครับ ลองดูฮะ ท่านลองเปลี่ยนชีวิตดู ท่านลองเปลี่ยนวิธีคิดท่านดู ว่าไอ้สิ่งที่ผมพูดจริงไหม อย่าลืมนะฮะปัจจุบันนี้ ไม่ต้องรอคำว่าชาติหน้าไม่มีนะครับผมบอกเลยมีชาติเดียวนี้ คุณไม่ต้องบอกว่าจะกลับมาเกิดใหม่คุณไม่มีสิทธิ์นะครับ เกิดได้หรือไม่ได้นั้นไม่ใช่อยู่ที่ตัวคุณนะ อยู่ที่คนสร้างคุณนะ อย่าไปเชื่อว่า ทำดีได้กลับมาเกิดใหม่นะฮะไม่มีฮะผมบอกได้เลย ผมยังไม่เคยเห็นใครกลับมาเกิดใหม่เลยนั่น <laughs> แม่ผมทำดีมาตลอดชีวิตเนี่ยผมก็รอว่าแม่ผมจะเกิดมาเหมือนแม่ผมตรงไหนแล้วก็กลับมาเกิดตรงไหน คุณเอาอะไรมาวัดนะวิทยาศาสตร์ยังวัดไม่ได้ ไม่มีทางครับ หลักคำสอนพวกนั้นก็คือเพี้ยนหมดนะฮะมันคือผลประโยชน์ล้วนๆบอกทำอันนี้แล้วจะได้กลับมาเกิดใหม่นั่นคือผลประโยชน์แล้วครับพี่น้อง มันเลยเกิดวิกฤตเงี้ย วันนี้ค่อนข้างจะ <laughs> ขอโทษนะ มันต้องใช้ยาแรงนิดนึง คือผมเป็นคนตรงๆนะแล้วผมเป็นคนบ้านๆนะ ผมไม่มีอำนาจอะไรเลย ผมไม่มีผมมีอำนาจเดียวที่พระเจ้าให้ผมมา ผมคือบุตรพระเจ้า ผมจะทำสิ่งนี้เพื่อถวายเกียรติแด่พระองค์เพราะพระองค์ให้ชีวิตผมแล้วความบาปผมไม่มีแล้ว ผมมีแต่ความรักนะพี่น้องความรัก ความปรารถนาดี ความเมตตา ผมไม่มีผมก็ให้ ผมจะไปหามาจนได้ใครเดือดร้อนมาหาผมผมให้หมดนะ เพราะชีวิตนี้ สิ้นไปมันเอาอะไรไปไม่ได้ พี่น้อง อำนาจทุกอย่างที่ท่านมี ทรัพย์สมบัติที่ท่านมี ตายไปวันนี้คุณไม่มีอะไรไปได้สักอย่างนะคุณจะเอาไปได้คือระหว่างความ <laughs> ก็จะพูดถึงหรือไม่พูดถึงแล้วพูดถึงทางไหนทางดีหรือทาง โทษนะทางเลว <laughs> นะอย่าได้ยินคำพูดเลย ไอ้นี้ตายไปก็ดีนะแผ่นดินได้สูงนะนี่คือคำพูดของโลกใบนี้นะ แต่พระเจ้าปรารถนาหัวใจของท่านนะครับพี่น้อง ปรารถนาหัวใจของท่านกลับมาครับ คุณต้องลุกออกมาจากความวังวนในความบาปตรงนั้นนะออกมาฮะทุกคนออกมา ในวันศุกร์ บ่าย 3 กว่าๆบนกางเขนนั้น พระเยซู ทรงหลั่งพระโลหิตบนกางเขนชำระความบาปเรามนุษย์ทุกคนที่เชื่อรอดแล้ว หลังจากพระองค์สิ้นพระชนม์ กระดูกทุกข้อ ไม่หักแม้แต่ข้อเดียว ทหารได้เอาร่างของท่านมา แล้วก็ไปฝังไว้ในอุโมงค์ดูสิครับดูคนยิวเขาทำกับพระเยซูเนี่ย ใช้ทหาร1กองพันนะ คุณคิดว่า1กองพันเนี่ยมันเท่าไหร่ ไปเฝ้าอุโมงค์ <laughs> กลัวเพราะพระเยซูตรัสไว้ ภายใน3วันนะเราจะฟื้น <laughs> คนยิวแม่งสุดยอดเลยนะเฮ้ยมันเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งนะ มันให้ทหารนะไปเฝ้า แล้วพูดไงไหมพระเยซูตรัสไว้เดี๋ยวพวกสาวกจะมาขโมยศพ นะโอเคนะโอเคเนี้ยอันนี้เป็นการเข้าใจได้นะขโมยศพ แต่หลังจากนั้นนะทหารก็เฝ้ากันทั้งคืนเลยนะครับคืนวันศุกร์ วันเสาร์พระองค์ยังอยู่ในอุโมงค์ แต่เช้าวันอาทิตย์นะ มีแผ่นดินไหว มีแรงสั่นสะเทือนนะ ทหารหลายคนนะครับเห็นแสงวาบมาที่ปากอุโมงค์ท่านเคยเห็นอุโมงค์นะที่เขาถ่ายเนี่ยท่านเข้าใน YouTube ก็ได้ว่าอุโมงค์พระเยซูนะถ้าจะเห็นไอหินนะฮะไอก้อนหินที่เป็นฝานะ คุณต้องใช้คนประมาณ20คนถึง30คือส่วนใหญ่อาจจะใช้รถเคนนะแต่ต้องใช้เคนยกนะ เพราะคนเมื่อก่อนเนี่ยตัวใหญ่ๆใช่ไหมประมาณสัก 10-20 คนถึงจะกลิ้งได้ แล้วพอกลิ้งไปปุ๊บเนี่ยปิดเนี่ยจะต้องยาด้วยเขาเรียกยางไม้นะยางแล้วก็มีการประทับอีก คือคนมาเปิดเนี่ยต้องใช้หลายขั้นตอนมาก แต่เกิดอะไรขึ้นครับ มันกลิ้งออกเองได้อะ พอกลิ้งออกนะแล้วในพระคัมภีร์ก็บันทึกไว้หมดเลย นะ บันทึกไว้นะการคืนพระชน ภายหลังวันสปาโตก็คือก่อนวันสปาโตคือเป็นวันสปาโตวันใหญ่ก็คือวันสปาวันบริสุทธิ์อ่ะจะไม่ให้มีความตายเวลาใกล้รุ่งเช้าของต้นสัปดาห์มารีชาวมักดาลากับมารีอีกคนหนึ่งนั้นมาดูที่อุโมงค์คือมารีชื่อมารีเนี่ยก็คือเป็นสาวกของพระเยซู ก็จะมีกลุ่มหนึ่งที่เป็นสาวกที่มองอยู่ห่างๆไม่กล้าเปิดเผยตัวในยุคนั้นถ้าเกิดเปิดเผยตัวปุ๊บอาจจะโดนหินขว้างตายก็ได้ในช่วงที่เขากำลังเดือดกับพระเยซูตอนนั้นถ้าคุณไปดูหนังเรื่องThe Passion เนี่ยท่านจะเห็นเลยนะครับท่านไปค้นดูนะ The Passion ในเรื่องราวพระเยซูนะในทันใดนั้นก็เกิดแผ่นดินไหวยิ่งใหญ่มีทูตสวรรค์องค์หนึ่งได้ลงมาจากสวรรค์กลิ้งก้อนหินนั้นออกทูตสวรรค์มากลิ้งนะฮะ แล้วยังนั่งอยู่บนก้อนหินและก็สันฐานของทูตนั้นเป็นแสงฟ้าแลบ สันฐานของทูตนั้นเหมือนแสงฟ้าแลบเสื้อก็ขาวเหมือนหิมะ ยามที่เฝ้าประตูกลัวทูตสวรรค์องค์นั้นจนตัวสั่น จะเป็นเหมือนคนตายนะจนสั่นคือสั่นเหมือนคนตายเลยคือแบบว่าเห็นแล้วแบบว่าช็อกอะนะฮะ ทูตสวรรค์จึงกล่าวแก่หญิงนั้นว่าอย่ากลัวเลยเรารู้แล้ว พวกเจ้าทั้งหลายมาหาพระเยซูซึ่งถูกตรึงไว้ที่กางเขนพระองค์หาได้ประทับอยู่ที่นี่ไม่ฟังนะฮะ พระองค์ไม่ได้อยู่แล้ว ในคืนนั้นพระองค์ทรงฟื้นคืนพระชนแล้ว ทรงเป็นขึ้นมาแล้วตามที่พระองค์ได้ตรัสไว้แล้ว พระองค์ทรงตรัสไว้กับสาวกนะหลายครั้งหลายคราวนะฮะ เยอะเลยนะท่านสามารถอ่านในมัทธิวมาระโกยอน แล้วก็กิจการได้หมดนะฮะ มาดูที่นี่พระองค์ได้บรรทมนะ ตรัสไว้แล้วมาดูที่ซึ่งพระองค์ได้บรรทมอยู่นั้น แล้วจงรีบออกไป บอกพวกสาวกของพระองค์เถิดว่าพระองค์ทรงเป็นขึ้นมาจากความตายแล้วและพระองค์เสด็จไปยังแคว้นกาลิลีก่อนเจ้าทั้งหลายเจ้าทั้งหลายจะเห็นพระองค์ที่นั่นนี่แหละเราก็มาบอกเจ้าแล้วหญิงเหล่านั้นก็ไปจากอุโมงค์โดยเร็วทั้งกลัวทั้งยินดีเป็นอันมากวิ่งไปบอกพวกสาวกของพระองค์ดูเถิดพระเยซูได้เสด็จพบเขาและตรัสว่าจงจำเริญเถิดหญิงเหล่านั้นก็มากอดพระบาทนมัสการพระองค์พระเยซูจึงตรัสกับพวกเขาอย่ากลัวเลยจงไปบอกพี่น้องของเราให้ไปยังกาลิลีจะได้พบเราที่นั่น เมื่อหญิงเหล่านั้นกำลังไปมียามบางคนในพวกที่เฝ้าอุโมงค์นั้นเข้าไปในเมืองเล่าเหตุการณ์ทั้งปวงซึ่งบังเกิดขึ้นให้พวกมหาปุโรหิตฟังเมื่อพวกมหาปุโรหิตฟังและประชุมปรึกษาหารือกันกับพวกผู้ใหญ่แล้วก็แจกเงินเป็นอันมากให้แก่พวกทหารสั่งว่า พวกเจ้าจงพูดว่าพวกสาวกของเขามาลักเอาศพไปในเวลากลางคืนเมื่อเรานอนหลับอยู่ ถ้าความนี้ทราบถึงหูเจ้าเมืองเราจะพูดแก้ไขให้พวกเจ้าพ้นโทษครั้งพวกทหารได้รับเงินแล้วก็ทำตามคำแนะนำและความนี้ก็เลื่องลือไปในบรรดาพวกยิวจนถึงทุกวันนี้ พี่น้องเห็นไหมฮะ เงินสามารถปิดปากคนได้นะ แต่บาปปิดปากคนไม่ได้ บาป ตายสถานเดียวค่าจ้างความบาปคือความตาย <laughs> พี่น้อง เห็นไหมฮะ พวกธรรมมาจารย์พวกฟาริสีเนี่ย มันไม่ได้เชื่อพระเจ้านะพวกนี้ก็คือขอโทษนะคำพูดผมจะแรงหนึ่งก็คือ ภาษาผมภาษาบ้านผมเขาเรียกว่าตอแหลเนี่ย ผู้ชายตอแหลนี่รับไม่ได้นะครับพี่น้อง พวกผู้ชาย ตอแหล <laughs> ไม่ใช่ผู้ชาย มันไม่ใช่ผู้ชายครับมันไม่ใช่แมนอกสามศอกมันไม่ใช่ชายแท้นะพวกนี้ คือ สงสารนะสงสาร ตายในความบาปแน่นอน หลังจากนั้นพระเยซูก็ไปพบสาวกที่กาลิลี ทุกคนก็ไปเจอพระองค์หมดเลย หลังจากนั้นสาวก11คนและรวมอีกหลาย พันคนฮะก็เริ่มออกประกาศพระเยซู จนมาถึงทุกวันนี้นะ ประชากรกว่า 3,000 ล้านคนบนโลกใบนี้ ได้รู้จักพระกิตติคุณของพระเจ้า ได้รู้ว่านี่พระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าผู้ทรงพระชนอยู่ ถ้าไม่ทรงพระชนอยู่ ผมก็บ้าคนหนึ่งแหละบ้าแน่ๆเราอาจจะเห็นนะว่า ในความเชื่ออื่นๆก็เห็นนู่นน่ะเห็นรอยทงรอยเท้าอะไรเยอะไปนะ แต่พระองค์ทรงพระชนอยู่ เสด็จขึ้นสู่สวรรค์ ในเวลานั้น500กว่าคน ดวงตาเป็นพันๆคู่นะฮะเห็นพระองค์ลอยขึ้นไป บนท้องฟ้า นี่คือการอัศจรรย์ความเชื่อของคริสเตียน ก่อนที่ท่านจะเสด็จไป ท่านสั่งสาวกไว้อย่างนี้ นะ แต่สาวก11คนนั้นก็ได้ไปกาลิลีถึงภูเขาที่พระเยซูได้ทรงกำหนดไว้และเมื่อเห็นพระองค์จึงกราบลงนมัสการ แต่บางคนยังสงสัยอยู่ก็มีสาวกบางคนสงสัยนะว่าจริงหรือเปล่าผีหลอกหรือเปล่า <laughs> นะ พระเยซูจึงเสด็จเข้ามาใกล้และตรัสกับเขาว่า ฤทธานุภาพทั้งสิ้นในสวรรค์ก็ดีในแผ่นดินโลกก็ดีทรงมอบแก่เราแล้ว เหตุฉะนั้นเจ้าทั้งหลายจงออกไปสั่งสอนชนทุกชาติให้เป็นสาวกของเราให้รับบัพติศมาในพระนามแห่งพระบิดาพระบุตรและพระวิญญาณบริสุทธิ์สอนเขาให้ถือรักษาสิ่งสารพัดซึ่งเราได้สั่งพวกเจ้าไว้นี่แหละเราจะอยู่กับเจ้าทั้งหลายเสมอไปจนกว่าจะสิ้นยุคอาเมน พี่น้องครับ นี่คือสิ่งที่พระเยซูทรงทำการอัศจรรย์ในชีวิตของข้าพระองค์ของผมและก็หลายคนที่ผู้เชื่อ เพราะเราเชื่อพระเจ้าผู้ทรงพระชนอยู่ ขอบคุณสำหรับที่ท่านติดตาม2 EP นี้นะ ทุกท่านนะ อย่ารอนะครับ อย่ารอว่าพรุ่งนี้จะมาเชื่อคุณต้องเชื่อเดี๋ยวนี้นะคุณต้องกลับใจเดี๋ยวนี้นะ ถ้าฟังคลิปผมแล้วคุณต้องรีบกลับใจเลยไปหาคริสตจักรใกล้บ้านไปถามซิว่า คริสเตียนเนี่ยพระเยซูคริสต์เป็นใครอะไรยังไงท่านไปถามเลยนะครับ หรือถามไม่ได้ก็ ไลน์เข้ามาทางคอมเมนต์ใต้คลิปผม ยังไม่ต้องเชื่อ ลองมาดูก่อน เพราะความบาปมันคือความตายค่าจ้างความบาปคือความตาย เราต้องลุกออกจากโลกใบนี้โลกแห่งความวุ่นวาย เราอาศัยอยู่ในโลกใบนี้ก็จริงแต่เราไม่ได้อยู่โลกใบนี้เราอยู่ในโลกสันติสุขกับพระเยซูคริสต์ หลังจากพระเยซูเสด็จขึ้นไปบนสวรรค์พระองค์ส่งอีกองค์หนึ่งมาชื่อว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์อยู่กับเรา เพราะตอนนั้นพระเยซูคงจะอยู่กับเราไม่ได้ทุกคนแน่นอน <laughs> พระองค์เลยเสด็จไปอยู่เบื้องขวาของพระเจ้าแล้วส่งพระวิญญาณบริสุทธิ์อยู่กับเรา ปัจจุบันนี้พระวิญญาณบริสุทธิ์อยู่กับเราทุกคนไม่ว่าท่านจะอยู่โลกไหน อยู่ตรงไหนของโลก <laughs> ผมอยู่เมืองไทย ท่านอยู่อเมริกาคนไทยอยู่อเมริกาอยู่ไหนก็แล้วทั่วโลกฮะ แค่คุกเข่าอธิษฐานครับ คุกเข่าอธิษฐาน พระเยซูเจ้า ขอมาเป็นเจ้า นายเหนือข้าพระองค์ด้วย ขอทรงมาชำระความบาปให้ข้าพระองค์ด้วย ขอทรงมาปกป้องคุ้มครองข้าพระองค์ด้วยลูกเชื่อที่จะให้องค์พระเยซูคริสต์มาเป็นเจ้าในชีวิตของข้าพระองค์ ลูกอธิษฐานด้วยความเชื่อในพระนามองค์พระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน แค่นี้ครับอธิษฐานแค่นี้ครับพระเจ้ามาอยู่กับท่านเลย และหลังจากนั้นท่านก็มาศึกษาครับ นะแล้วก็เข้าสู่วิธีกรรมนะก็คือเขาเรียกว่าการรับบัพติศมา อย่าพึ่งก็ได้ครับ มาทีหลังก็ได้ ให้กลับมาเมืองไทยก่อนก็ได้ หรืออยู่จังหวัดไหนก็มาหาผมครับ ว่าผมจะเข้าส่วนในบัพติศมาของพระเยซูได้ยังไง พี่น้องวันนี้รู้สึกตื่นเต้นขอบคุณมากที่ติดตามนะสำหรับในการ แบ่งปันพระคำในวันนี้ เรื่องราวขององค์พระเยซูคริสต์เนี่ยผม ฟังทีไรเนี่ยผมน้ำตาไหลนะผมไม่รู้เลยว่า โลกใบนี้พระเจ้าทรงรักเราอย่างดั่งแก้วตาดวงใจพี่น้องรักมากนะพระองค์ทรงรักมาก และไม่ปรารถนาให้ใครทุกคนนั้นตกในบึงไฟเลย นะท่านอาจจะทำผิดเพราะท่านไม่รู้กลับมาเถอะครับ กลับมาเลยครับพี่น้องมาช่วยกัน แล้วผู้หลักผู้ใหญ่ในประเทศไทยนะ ที่มีองค์ความรู้มากๆครับ ท่านครับมาเถอะฮะเรากลับมาช่วยประเทศนี้นะ เรากลับมาครับ พี่น้องครับมาทำให้ประเทศไทย ทำได้ไหมครับ น้ำมันลิตรละ15 บาททำได้ไหมครับ รัฐบาลครับทำได้ไหมครับ ทุกอย่างกลับมาเป็นปกตินะ ไม่ว่าจะเป็นอาหารการกินทุกอย่างนะครับ คนจนก็กินได้คนรวยก็กินได้ครับ ลองมาดูสิฮะ ท่านลองทำสิครับ แล้วประเทศนี้ที่ท่านบอกว่าท่านอยากจะปิดประเทศนะ เอาจริง ๆ ครับ วันนี้การเงินการคลังหรือท่านยังไม่เข้าใจ ผมยินดีนะครับ เป็นที่ปรึกษาให้ เนี่ยปัญญาผมมาจากพระเจ้า แค่นั้นนะครับ ผมพร้อมที่จะ ช่วยท่านนะ ขอพระเจ้าอวยพรนะครับ ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้อง เราอธิษฐานร่วมกันสาธุการแด่พระเจ้าลูกขอบคุณพระองค์ในเวลานี้ที่พระองค์ทรงตรัสถ้อยคำแห่งความ เข้าใจยาก แต่วันนี้พระองค์ทรงมาชำระความบาปให้กับเราที่เรามีความเข้าใจแล้วพระบิดาเจ้า ขอบคุณพระองค์ในเวลานี้ ขอพระองค์ทรงปกป้องพี่น้องที่ฟังคลิปของผม ตรงนี้ขอให้รับพระพรพระบิดาเจ้า ทุกถ้อยคำที่ออกจากปากของข้าพระองค์นั้น เป็นพระพรแต่คนมากมายพระบิดาเจ้า ขอบคุณพระองค์ลูกอธิษฐานด้วยความเชื่อในพระนามองค์พระเยซูคริสต์เจ้า อาเมนสวัสดีครับพี่น้องครับโชคดีครับสวัสดีครับ